เปิดเส้นทางรักของผู้กำกับโจ้ เน้นคบคนดัง ไฮโซ และดาราที่มีชื่อเสียงค่ะ เรียกว่าตอนนี้ค่ะเรื่องราวของผู้กำกับโจ้ พันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์หลังก่อคดีใหญ่ ซึ่งเป็นที่จับตามองของสังคมค่ะ ก็ทำให้เรื่องราวของเจ้าตัวถูกขุดค้นไปในหลากหลายมุมค่ะ หนึ่งในนั้นต้องยอมรับว่าคนสนใจมากๆ ก็คือเรื่องราวของความรัก ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเส้นทางความรักของผู้กำกับโจ้นั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ แต่เป็นรักแบบพิเศษใส่ไข่ เพราะหากไล่ย้อนดูรายชื่อคนรักของเจ้าตัวนั้น แต่ละคนค่ะ ระดับไฮโซ ดารา นักแสดง และพิธีกรที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นค่ะ เริ่มจากรักแรกของผู้กำกับโจ้ค่ะ เคยวิวาห์กับไฮโซนามสกุลดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งฝ่ายหญิงทำธุรกิจนำเข้ารถหรูอย่างเฟอร์รารี่ ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งครั้งนั้นค่ะทำให้ผู้กำกับโจ้ได้รับฉายาว่าโจ้เฟอร์รารี่ เพราะเจ้าตัวขับรถหรูยี่ห้อนี้หลายคันเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะผู้กำกับโจ้ตกเป็นประเด็นคึกโครมว่าทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงและสวมแหวนให้ท่ามกลางเพื่อนฝูงแต่ดาราสาวไม่ได้ตกลงใจกระทั่งคล้อยหลังไม่กี่วันค่ะกลับมีภาพของโจ้ในพิธีแต่งงานกับภรรยาสาวไฮโซและภาพอุ้มลูกปล่อยออกมาค่ะพร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าไฮโซสาวงงมากที่สามีไปขอดาราสาวคนดังแต่งงานทั้งที่ยังไม่ได้หย่าร้างกันซึ่งขณะนั้นค่ะฝ่ายของดาราสาวยังเชื่อใจเพราะฝ่ายชายบอกตนว่าเลิกกับภรรยาเก่ามาสองปีแล้วค่ะ ต่อมาค่ะฝ่ายชายได้ขอดาราสาวแต่งงานอีกครั้งแต่ในที่สุดดาราสาวได้ตัดใจบอกเลิกและเป็นการจบไม่สวยนักเพราะมีการโพสต์ตำหนิและแท็กหาฝ่ายชายหลังจากตำรวจดังตามง้อและคุกเข่าอยู่พักใหญ่ซึ่งดาราสาวบอกภายหลังว่าเคยถูกตำรวจนอกเครื่องแบบสะกดรอยตามอย่างช่วงที่ไปพักผ่อนที่หัวหินกับผู้จัดการส่วนตัวผู้กำกับคนดังก็ส่งข้อความมาคุกคามว่ารู้นะว่าอยู่ที่ไหนพร้อมส่งพิกัดให้ดูและมีอีกหลายๆครั้งรวมทั้งใช้เงินว่าจ้างรปภ.คนขับรถแม้แต่พนักงานในโรงแรมที่เธอพักให้รายงานและถ่ายรูปเธอให้เขาทำให้นักแสดงสาวรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ ยิ่งครั้งที่ผู้กำกับโจ้เคยบุกไปถึงบ้านเพื่อบังคับให้พ่อแม่โทรตามยิ่งทำให้เธอมั่นใจที่จะตัดขาดอย่างถาวรเลยค่ะหลังจากเลิกรากับดาราสาวรายดังกล่าวไปปัจจุบันนี้ผู้กำกับโจ้กำลังคบหาดูใจอยู่กับพิธีกรสาวรายการบันเทิงช่องดังคือใบเตย พรพจีสิริสิทธิ์ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้บัญชาการภาคหกมาเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ โดยใบเตยก็เคยเปิดใจถึงความรักครั้งนี้และแฟนหนุ่มกับสื่อดังว่าตอนแรกยอมรับว่าอดีตของอีกฝ่ายทำให้ตนเองคิดเหมือนกันแต่ด้วยเรื่องที่ผ่านมาหกปีแล้วซึ่งตนเองในช่วงดังกล่าวก็ไม่เหมือนกับตอนนี้แต่อย่างใดด้วยเหตุผลดังกล่าวเธอเลยรู้สึกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เป็นเหมือนเดิมเธอเลยรู้สึกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เหมือนในข่าวหรือไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้พร้อมบอกผู้กำกับโจ้เป็นคนซื่อๆค่ะภายหลังข่าวเช้าของผู้กำกับโจ้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของใบเตยจำนวนมากค่ะทั้งเตือนให้เลิกกันไปทั้งต่อว่าบ้างก็เข้าไปบอกให้ชาวเน็ตรู้จักแยกแยะเพราะคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใบเตยค่ะ และจากกระแสดราม่าร้อนแรงของแฟนหนุ่มที่พลอยทำให้ตัวเองโดนลูกหลงโดนถล่ม ไอ จี ไปด้วยทำให้ใบเตยตัดสินใจบอกลาหน้าจอไม่มีกำหนดและตั้งปิด ไอ จี ส่วนตัวเป็น ไพรเวท ไปเรียบร้อยค่ะ